มันปรับไฟได้
ถึงพื้นมันเอียงต้องวิ่งเฉียงๆแล้วกูก็วิ่งแค่มาราธอนสั้นๆบางคนถึงกับต้องลงไปดิ้นกามินไม่มีใส่กูลืมยืมเพื่อนมาลงทางก็กลัวอยู่กลัวไปโผล่อีกที่อยู่ที่นะวิ่งไปวิ่งมาดันเหลือไปเห็นคุณลุงอยู่ในสบายผมก็งงว่าเพื่อนของลุงที่ใส่นาฬิกาทำไมต้องเอามือปิดตาสงสัยเมื่อคืนตีป้อมหนักไปนี่มันป่า
ตึบมืดตึบ
เอ็มแมวเดียวนะ
สงวนหรือเอาวิ่งทำไมถึงมีแต่ไก่รถแบบยาวไกลกูว่างไว้ยี่สิบปีถ้ากายพร้อมใจพร้อมก็ออกมาวิ่งกันทุกปีลองวิ่งดูจะทำให้รู้สึกมันอยู่เฉยๆอ่อนลึกเป็น
พอเจอกล้องพอเจออะไรแล้วมัน ไม่ได้ ยังวิ่งอยู่เจอตากล้องอีกแล้วหยุดไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอไอ้ลูกตอนกำลังเดินอยู่
วิ่งต้องวอร์มเครื่องพอปากวิดพื้นแล้วลอง
สระเอสระเอแรงทุกคนเลย
วิ่ง
บางเอเต้
ไล่ตามเป็นเราก็วิ่งก็วิ่งก็วิ่งเด้วิ่งเด้อ่ะวิ่งเด้ วิ่งเด้อ่ะวิ่งเด้ วิ่งเด้อ่ะวิ่งเด้ วิ่งเด้ วิ่งเด้อ่ะ
ทำงานเพื่อนโอ้โห วิ่งไปสี่โลเฮ้ยแม่งหิวไหมโอ้หิวอ่ะร่างกายมันแบบกูไม่ให้มึงวิ่งแล้วมึงต้องกลับไปกินข้าวอ่ะ
ก่อนที่เราจะวิ่งเราไม่เติมก่อนเหรอ
ไม่เคยกินที่ตอนเย็นไง
ก็นั่นแหละ ไม่ไม่ได้เติมด้วยเหรอ
ไม่ไม่เติมไม่เคยเติม
เหรอ
เดี๋ยวเป็นตอนเช้าเนี่ยจะเติมที่ยาวๆเติมไม่ช็อกโกแลตเลยนะ
เมื่อวาน เมื่อวานพี่กินข้าวทั้งวันเลย
แต่ถ้าผมอะรู้รู้ว่าวันนี้จะวิ่งอะ จะหาอะไรไปกินช่วงบ่ายสามอะ
อ๋อ
สำหรับร่างกายผมนะ
แต่พอช่วยน้ำท่วมเหมือนใครบางคนจะคิดนานไม่ต้องการไก่เลยออกมาวิ่งหานันยางใส่ไม่ชอบ
ทีมคนแก่กำลังจะแซงแล้วมั้ง
อนาคตใหม่วิ่งมีความจอมปลอมหลอกบอกว่าปองดองกระจอกจะอยู่ต่อจะรอให้พี่เอกเขาเช็ค
ระวัง คนแก่
ไม่อยากเลยพี่ไม่อยาก
ออกวิ่งดิ
เอามานี่เลยลูก
ไหนโรคจิตวะ
เอาไป
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
วิ่งดิ วิ่งดิ วิ่งดิ
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า หวังเพื่อที่จะตามหา
เออใช่ใช่
กลับพร้อมกัน
หายไปไหนวะ
วิชาที่หายไปจะเอาไปแก
อ๋อมีคนมาหลายคนคง้ไม่อยากกลับแล้วมั้ง
แค้นให้กับอาจารย์เขาจะต้องเป็นเจ้ายุทธ แล้วเขาต้องยิ่งใหญ่บังเอิญเกิดตกเขาบังเอิญมีกิ่งไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญคำพีร์อยู่ที่นั่น เคล็ด หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี เคล็ด ลับวิชา ในตำรา ทั้งที่เหลือ คือคิดดีทำดีพูดดีเท่านี้ได้ดีแน่นอน ครั้นแล้วจอมยุทธ ก็เดินทางขึ้นจากเขา โดยวิชาตัวเบา ก็ล้างแค้นได้สมใจเลยถูกดักแก่แค้นเมื่อเขาหักโรงเตรียมแล้วถูกวางยาพิษ แล้วเขาก็ลงไปแล้วถูกหักตรงเขาบังเอิญมีกิ่งไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญคำพีร์อยู่ที่นั่น เคล็ด หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี เคล็ด ลับวิชา ในตำรา ทั้งที่เหลือ คือคิดดีทำดีพูดดีเท่านี้ได้ดีแน่นอน เมื่อได้ลองมาอยู่คนเดียวก็ทำให้ใจที่เคยได้ฟุ้งซ่าน ได้คิดบ้าง
มาเร็วมาเร็ว
สุขสงบมันอยู่ที่ใจ ชิงกันไปสุดท้ายก็เหมือนกัน
เฮ้ยเรามาถึงญี่ปุ่นเลยเหรอเนี่ย
ก็แค่นั้น เรื่องบุญคุณก็คงต้องแทนส่วนเรื่องความแค้นก็คงต้องลดบ้าง อภัยบ้างสุขสงบมันอยู่ที่ใจอาวุธวางไว้อยู่
ตอบได้เฉยเลยนี่
ไล่ออกสุด
นั่นแหละนั่นแหละพี่ป้อม นั่นแหละพี่ป้อม ตัวเลย
เลี้ยวเขาสูงอีกเลยอืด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 
ดิวดิวไม่ได้ดิวขอตามมา ถ่ายรูป
พี่อาลกเชียว
ขอขอสัมภาษณ์หน่อย ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วขับรถก็จะมีลูกเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งไม่วิ่งค่ะปวดฟัน
เข้ามาหนู มีสาวอยู่คนเดียวขับรถก็ได้มีลูกกับเขาเฮ้ย
ผู้หญิงป่วยหมดไอ้จุ๋มก็ป่วย
มามา ได้ไหม
ตัวมาป่วยได้แต่ไม่มีเหงื่อ
มืดอ่ะ มือถือมือถือใครถ่ายสว่างมาดีกว่า
ตัวพี่จิ๋วต้องเองตัว
คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตเริ่มไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครที่พวกเรา วันนี้ไม่ได้เดินตามแต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้
ไม่ได้กลับแล้ว พี่บอกกลับแล้ว
ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ตัวของเรากับใจของใครของมัน
ได้คลิปเลยก็ขี่เว้ย
ชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน
ใส่แก้วพี่ ใส่แก้วแล้ว
ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
ลินมาลินมามาลินมา
เยอะไหม โอ้ยโจอี้บอยจบแล้ว
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเวลาไม่เหลื กันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้เลย ให้คิดที่ทำตามใครก็รู้คงดีนะแต่เกิดมาทั้งทีจะทำที่ใจอยากชีวิตที่เป็นตัวเองก็รู้ว่ามันยากแต่เกิดมาขอลองสักครั้งชีวิตจะเป็น
แค่ว่า
ขับตามมาคันเท้าไหมพี่อยากวิ่งด้วยไหมสีเทพ
แบบไหนคงต้องเลือกเอา
ปวดในใจ
อ๋อ
ตัวของเรากับใจของใครของมันชีวิตจะเป็น
ปวดในใจ
นี่นี่นี่ดูพี่
แบบนี้คงไม่ว่ากันก็
จับแล้วไหมนี่พี่
ป้า
ชีวิตมันเป็นของเรา
ใครเพชรจิ๋วหน่อยแล้ว
ไม่กะ
เจ็บหมดแล้วไอ้จิ๋วนี่ก็หลอกไอ้ห่านี่
อุ้ยถ้าถ้าผมยังไม่สมัครอันนี้เรียบร้อย
พี่จิ๋วหลอกเด็กอยู่เรื่อย
หลอกเก่งไอ้ห่านี่ แหมจะจะชวนไปประจีนไปขึ้นขึ้นเขา แหมจะมาหลอกเขาไป
สับขาหลอก
ถ้าไปประจีนนะ
ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเรากับใจของใครของมันชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากันก็ชีวิตมันเป็นของเราชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเรากับใจของใครของมันชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากันก็ชีวิตที่ยังมีชีวิตที่อยากเป็นชีวิตมัน